24จงหาคำตอบของสมการ เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อันนี้ก็เข้าสู่ตามสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เพราะนั้นก็อันนี้ก็ลบ1 1จะ1ส่วน2 x กำลังสองก็บวก12ก็เท่ากับอะไร เท่ากับ1จะ1ส่วน2 x เพราะนั้นก็ทำให้เป็นอะไรทำให้เป็นเศษเกินก่อนก็เป็นลบ3ส่วน2 x กำลังสองเนี่ย2คูณ1ได้2บวก1ก็เป็น3ก็บวกกับ12ก็เท่ากับ ก็2คูณ1ได้2ก็เป็น3ส่วน2 x อย่างนี้นะ ก็2คูณตลอด2คูณตลอดก็ต้องอันนี้ก็ตัดกันไปก็เป็นลบ3x กำลังสองก็บวกกับ24ก็เท่ากับ 3x นะ ก็ย้ายข้างให้ตัวนี้เป็นบวกก็ย้ายมาข้างนี้ ก็ได้เป็น 3x กำลังสอง ก็บวก 3x อะไร บวก20ลบ24ลบ24เท่ากับ0อย่างนี้ ลบ 3x ก็ได้มาเป็น 3x กำลังสองนะ อันนี้ก็บวก24ย้ายมาก็เป็นลบ24อันนี้บวก 3x อยู่แล้วต่อไป3หารตลอด3หารตลอดก็จะเป็น x กำลังสอง ก็บวกกับ x ก็ลบ8เท่ากับ0อย่างเงี้ย3หารตลอด ก็ไปแทงเข้าสูตรก็ x ก็เท่ากับลบ b บวกลบ square root square root b กำลังสอง b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับลบ b ก็คือเนี่ย ลบ1ลบ1ก็บวกลบ square root b กำลังสองก็เป็น1ลบ4 4ac ก็4 8 3 2ก็เป็นลบ32นะ 4ac ก็ส่วนด้วย 2a ก็2ก็เป็นลบ1ก็บวกลบ อันนี้ก็เป็นรูท33ก็ส่วนด้วย2เพราะนั้นก็ต้องได้เป็นลบ1บวกรูท33ส่วน2ตัวหนึ่ง แล้วก็ลบ1ก็ตอบเนี่ยลบ1บวกรูท33ส่วน2ตัวหนึ่งแล้วก็ลบ1ลบรูท33ส่วน2อีกตัวหนึ่งก็ตอบ